สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องสาววึ่งเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางฮานอยเนาะพี่ๆจ๋าฮานอยสูตรมัดรวมนะคะ งวดประจำวันที่ 7 นะคะ วันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2567 นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูผลสรุปกันก่อนเนาะพี่ๆจ๋าค่อยดูแนวทาง ของตัวใหม่นะคะของวันที่ 7ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูผลของวันที่ 6 กันก่อนเลย ซึ่งวันที่ 6 แอดให้เด่นที่ 7 กับ 4 ไปนะคะ เด่นที่ 7 กับ 4 ในรอบแรกนะคะ ก็คือรอบเฉพาะกิจออก 613 ล่าง 28 นะคะ บนแอดหลุดไปในตารางเรามาเฉพาะเด่น 3 เนาะดูให้ทั้ง 1 ทั้ง 3 มาประกบคู่กันนะคะ ล่าง 28 มาตรงตัวที่แอดเน้นในชุดกันนะคะสำหรับในรอบพิเศษ 491 นะคะ อันนี้แอดหลุดไปเหมือนกันนะคะ วันนี้ไม่มี 9 ล่าง 97 นะคะ หลุดในรอบปกติ 267 ล่าง 67 นะคะ มาเฉพาะเด่นที่ 7 เนาะพี่ๆจ๋ามาเฉพาะเด่นที่ 7 นะคะ ในรอบ VIP 501 ล่าง 52 นะคะ แอดหลุดไปวันนี้มาแค่คู่เดียวในรอบแรกรอบเฉพาะกิจนะคะยังไงก็ตามต่อแล้วกันเนาะพี่ๆจ๋านำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันดูนะคะ สูตรการคำนวณมีเข้ามีหลุดนะ เดี๋ยวเราตามกันต่อกันของวันที่ 7 นะคะหากพี่ๆท่านไหนสนใจอยากจะเข้ากลุ่มอันนี้ ID Line แอดเนาะเพิ่มเพื่อนทักมาส่งสติกเกอร์มานะคะ เดี๋ยวแอดดึงเข้ากลุ่มอีกทีหนึ่ง เพราะว่าวันที่ 15 16 17 18 แอดไม่ได้ลงหน้าช่องให้นะ แล้วก็ยิงยาวถึง 22 ถึง 27 นะคะพี่ๆจ๋า22 ถึง 27 นี้จะไม่ได้ลงเลยล่ะ15 ถึง 18 19 18 แอด กลับต่างจังหวัดกับสกลยังจะมีเวลาลงให้นิดหน่อยนะคะ ถ้าชอบแนวทางของแอดก็ในกลุ่มได้เลยนะคะ มีหลากหลายแนวทางให้เลือกนะคะพี่ๆจ๋า สูตรการคำนวณเนาะสายหุ้นโดยเฉพาะสายหุ้นปังทุกวันนะคะ เกือบทุกหุ้นเลยก็ว่าได้นะคะ30 กว่าหุ้น ทั้งวิ่งทั้งรูดทั้งเจาะนะคะ มาดูกัน กลับมาที่ฮานอยก่อน ฮานอยของเราในวันนี้นะคะ ตารางตัวเด่นกันเลยนะคะสำหรับตารางตัวเด่นแอดให้ไปที่5 3 9นะคะ9หรือ6 7 2 4นะคะส่วนเด่นสุดแอดให้เด่นไปที่3นะพี่ๆจ๋าเด่นสุดในตารางนะคะแอดให้เด่นไปที่3กับ9สำหรับ3นะคะมาดูกันสำหรับ3แอดให้ไปที่3 1 3 0นะคะ3 1 35 36 หรือ 39 นะ แอดคำนวณมามีทั้งสองนะคะ 90 91 92 96 แล้วก็ 97อ้าวมาแล้วมาอีกได้นะ 97 97 กับ 67 นะคะ ตัวเดิมที่ต้องระวังก็คือ 97 กับ 67 ชุดกันนะคะ 46 72 04 แล้วก็ 20 นะคะสำหรับท่านที่ไม่ชอบ ตัวที่แอดจับคู่ให้ก็จับในตารางได้เลยนะพี่ๆจ๋าส่วนเบิ้ลวันนี้แอดมีมาเพิ่มนะใน 00 แล้วก็ 44 นะคะใน 00 แล้วก็ 44 นะแนวทางอาจจะหลายตัวหน่อยนะคะไม่ต้องตามแอดทุกตัวนะคะนำตัวที่ชอบแล้วก็อย่าลืมไปกลับตัวที่แอดเน้นในเด่นที่ 3 แอดเน้นไปที่ 30 นะ 39 นะคะ 92 นะคะแล้วก็ 96 ชุดการแอดเน้นไปที่ 46 แล้วก็ 72 นะคะพี่ๆจ๋าหากมีตัวที่ชื่นชอบเหมือนกันก็อย่าลืมนะคะอย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะ แอดกลับให้ คู่นี้นะคะนอกนั้นก็กลับเองแล้วกันนะคะ จดไว้แคปไว้นะคะฝากนำไปพิจารณาอีกทีนึงนะคะสูตรการคำนวณมีเข้ามีหลุดแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ